ของคุณแม่ประจำผลสุข หรือว่าแม่แป๋ว เกิดเมื่อวันที่ สิบหก ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ณ ที่บ้านหนองคงเชือก หมู่ที่ หก ตำบลเพชรสิงห์ อำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์ เป็นบุตรของคุณพ่อเจ๊ก คุณแม่มาดมาดี มีพี่น้องร่วมบิดามารดา สิบเอ็ด คน มีรายนามดังนี้ หนึ่ง คุณแม่น้อยปันสุข สอง คุณแม่เล็กมาดี สาม คุณป้าเป้า บุญประเสริฐ สี่ นายสมจิตมาดี เสียชีวิตแล้ว ห้า คุณแม่ประจำผลสุด ผู้วายชนอยู่ในขณะนี้ หก คุณรุงประจักษ์มาดี เจ็ด คุณรุงประจวบมาดี เสียชีวิตแล้ว แปด นายประจิมมาดี เก้า นางประเสริฐมาดี สิบ นายพานุมาดี สิบเอ็ด นายวิไลมาดี ด้านสมรส คุณแม่ประจำหรือว่าคุณแม่แป๋วผลสุด ได้สมรสกับคุณพ่อฉลองผลสุด ได้อยู่ร่วมกันฉันสามีภรรยา เพื่อสร้างฐานะและครอบครัว ให้บุตรสาว ได้มีความรู้ อยู่กันแบบฉันสามีภรรยาจนมีบุตรร่วมกันหนึ่งคนก็คือบุตรสาว คือนสชมัยพร ผลสุด ด้านสุขภาพของคุณแม่ ประจำผลสุด ท่านเริ่มป่วยตั้งแต่เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลยกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียง จนเกิดอาการแผลกดทับ อาการของคุณแม่ เริ่มทรุดลงตามลำดับ เริ่มทานอาหารไม่ได้ และได้ติดเชื้อในกระแสเลือด ในการเฝ้าดูแลผู้เป็นบุตรสาว พร้อมด้วยญาติพี่น้อง จนสุดความสามารถ จนเมื่อถึงวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกา คุณแม่ประจำผลสุข หรือว่าคุณแม่แป๋ว ได้เสียชีวิตลงด้วยอาการสงบ รวมสิริอายุได้ หกสิบเจ็ด ปี การเสียชีวิตของคุณแม่ประจำผลสุด หรือว่าคุณแม่เป๋าแม่แป๋วผลสุดในครั้งนี้ เสียชีวิตด้วย ติดเชื้อในกระแสเลือด อกุศลกรรมใดที่คุณแม่แป๋วหรือคุณแม่ประจำผลสุด ได้ร่วงเกินต่อพ่อแม่พี่น้องแขกผู้มีเกียรติ ญาติพี่น้องทุกคน ขอให้พวกเราทั้งหลายจงอโหสิกรรม ให้กับคุณแม่แป๋วหรือว่าคุณแม่ประจำผลสุด บุญกุศลใดที่คุณแม่ประจำผลสุดหรือว่าคุณแม่แป๋วได้สร้างบุญกุศลไว้ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ ขอให้บุญกุศลนั้นนำดวงวิญญาณของคุณแม่ประจำผลสุดไปสู่สุคติภพด้วยเถิด และในวาระสุดท้าย เพื่อนำน้อมส่งดวงวิญญาณของคุณแม่ประจำผลสุดไปสู่สุคติภพสมควรขอเรียนเชิญครับ